เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ งวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นายกรัฐมนตรีจะแถลงความชัดเจนถึงรายละเอียดทั้งหมดของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ วันนี้มาย้ำเตือนกันว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ห้ามซื้อสินค้า สิบแปด กลุ่ม ใน สิบแปด กลุ่มนี้มีอะไรบ้างมาอัปเดตเตรียมความพร้อมกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีประกาศว่ารัฐบาลพร้อมให้ประชาชนลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตได้ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมระบุว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตคือโครงการใหญ่ของภาครัฐที่จะเติมเงินกระเป๋าพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการและระบบเศรษฐกิจในภาพรวมนะคะ เพื่อความละเอียดรอบคอบทั้งทางกฎหมายและทางเทคนิคโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้งานทำให้ใช้เวลาดำเนินการมาก แต่พี่น้องไม่ต้องคอยเก้ออย่างแน่นอน ล่าสุดก็มีการอัปเดตรายละเอียดสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต มีสินค้า สิบแปด รายการดังนี้นะคะ หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาล สอง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาม ผลิตภัณฑ์ยาสูบ สี่ กัญชา ห้า พืชกระท่อม หก ผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อม เจ็ด บัตรกำนัล แปด บัตรเงินสด เก้า ทองคำ สิบ เพชร สิบเอ็ด พลอย สิบสอง อัญมณี สิบสาม น้ำมันเชื้อเพลิง สิบสี่ ก๊าซธรรมชาติ สิบห้า เครื่องใช้ไฟฟ้า สิบหก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สิบเจ็ด เครื่องมือสื่อสาร และ สิบแปด กระท่อม ส่วนสินค้าที่เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสามารถซื้อได้มีดังนี้นะคะ สินค้าอุปโภคบริโภคเช่นข้าวสารไข่ไก่เป็นต้น ยารักษาโรคเช่นยาแก้ไข้ ยาแก้ท้องเสียเป็นต้น ธูปเทียนและเครื่องสักการะ ชุดถวายสังฆทานเป็นต้น เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ สบู่ยาสีฟัน ผงซักฟอกกะปิน้ำปลา ซอสปรุงรสเป็นต้น สินค้าเพื่อการศึกษาเช่นเครื่องแบบนักเรียน เครื่องเขียนสมุดปากกาดินสอเป็นต้น สินค้าวัตถุดิบเพื่อการเกษตรเช่นปุ๋ยยาปราบศัตรูพืช เมล็ดพันธุ์พืชเป็นต้น และสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่นผักสดผลไม้ อาหารสดเครื่องจักสานเป็นต้น นี่คือสินค้าที่เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสามารถซื้อได้ และสินค้าที่เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไม่สามารถซื้อได้มี สิบแปด รายการอัปเดตล่าสุด